หนึ่งในดุอาที่จะทำให้อัลลอฮ์รักคุณและพอใจในตัวคุณทั้งในดุนยาและก็ในโลกอาคิเราะห์ว้าวสุดยอดไหมล่ะครับถ้าเกิดว่าคุณคือคนหนึ่งนะครับที่จะทำให้อัลลอฮ์รักคุณและก็พอพระทัยในตัวคุณคุณจำเป็นที่จะต้องรู้ดุอาบทนี้ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนคงรู้แล้วแต่ไม่รู้ความลับของมัน นั่นก็คือดุอานี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้ทุกๆเช้าให้เราได้อ่านดุอาบทนี้นะครับนั่นก็คือรอดีตุบิลลาฮิร็อบบะวะบิลอิสลามิดีนะวะบิมุฮัมมัด
เรามาดูความหมายพร้อมๆกัน
รอซูลกัน รอดีตุบิลลาฮิร็อบบะฉันพอใจกับการที่อัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าของฉัน คือบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยตระหนัก หรือไม่เคยตรวจสอบตัวเองหรือไม่เคยลึกซึ้งเข้าถึงการพอพระทัยในเรื่องนี้เลยจริงไหมครับบางทีเราก็ใช่เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์แต่เราก็ไม่ได้รู้สึก อะไรนะสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับเรื่องนี้และเราไม่ได้รู้สึกว่าเราพอใจกับการที่มีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าหรือเปล่า นี่ดังนั้นสำคัญที่สุดคุณจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ รอดีตุบิลลาฮิร็อบบะวะบิลอิสลามิดีนะ แล้วก็ด้วยศาสนาอิสลามเนี่ยเราพอใจหรือเปล่า นะพอใจว่าศาสนาอิสลามคือศาสนาของฉันหลายคนนะครับไม่ได้ภาคภูมิใจในศาสนาของตัวเองเลยเยอะมาก ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่เลยนะครับเอาล่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้สำนึกรู้คุณและไม่ได้พอใจ ในอะไรนะในศาสนาของคุณ แน่นอนครับพระเจ้าก็จะไม่พอใจในตัวของคุณ วะบิมุฮัมมัดรอซูลาและพอใจกับการที่มุฮัมมัดนั้น เป็นศาสนาทูตของเราโอ้โหอันนี้คือ การยอมรับ ยอมจำนนว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือรอซูลคือศาสนาทูตของเราเมื่อไหร่ที่เรายอมรับว่าอัลลอฮ์ นะฮะเรดอยอมรับ อัลลอฮ์คือพระเจ้าศาสนาอิสลามคือศาสนาของเรานะฮะแล้วก็ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือนบีของเราคือศาสนาทูตของเรา ความพอใจของอัลลอฮ์จะเข้ามาบรรจุในตัวเราและเราก็จะรักเราและเราก็จะได้รับสิ่งนี้จากพระเจ้าด้วย และมันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดว่าคุณได้รับความรักและได้รับความพอพระทัยของอัลลอฮ์นี่คือสุดยอดของความเป็นแน่นอนครับว่าคุณจะประสบความทั้งในดุนยาและก็ในโลกอาคิเราะห์คอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้กับใครหลายๆคนที่พวกเขาไม่รู้ความลับของดุอาบทนี้ และทำให้เขาได้ปฏิบัติได้อามันกับดุอาบทนี้และทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จผ่านดุอาบทนี้ครับและเจอกันครับขอบคุณครับ